สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนูนะคะ คณิตศาสตร์เข้าใจง่าย เรียนรู้ได้ใน 5 นาทีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ by ครูพี่หนู คุณครูผู้สอนครูอัจฉราเอี่ยมบำรุง ครูหนูคนเดิมค่ะ วันนี้ครูหนูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องหนึ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของตัวเด็กๆเองนะคะ นั่นก็คือในเรื่องกราฟเส้นนั่นเองค่ะ กราฟเส้นเป็นอย่างไรคะเด็กๆ กราฟเส้นนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูล โดยใช้จุดและส่วนของเส้นตรงที่ลากเชื่อมจุดนะคะ ซึ่งจุดแต่ละจุดจะบอกจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ กราฟเส้นนิยมใช้กับข้อมูลที่แสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามลำดับก่อนหลังของเวลาค่ะ จากข้อมูลที่ครูหนูได้นำเสนอ นั่นก็คืออุณหภูมิของร่างกายคนไข้รายหนึ่ง ในช่วงเวลา 7 วันที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่า แกนตั้งแสดงอุณหภูมิของคนไข้รายนี้มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส แกนนอนแสดงวันที่คนไข้คนนี้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ กราฟเส้นนะคะ แสดงการย่นระยะนะคะของข้อมูล โดยเราจะเริ่มตั้งแต่อุณหภูมิ 36 องศานั่นเองค่ะ ในคำถามแรกนะคะ จากกราฟเส้นแสดงอะไร เด็กๆก็ไปนำชื่อของกราฟเส้นมาตอบใช่ไหมคะ นั่นก็คือแสดงอุณหภูมิของร่างกายคนไข้รายหนึ่ง ในช่วงเวลา 7 วันที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนั่นเองค่ะคำถามแรกไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ในคำถามที่ 2 ในวันเสาร์คนไข้รายนี้มีอุณหภูมิกี่องศาเด็กๆไปสังเกตสิคะว่าในวันเสาร์มีอุณหภูมิกี่องศาคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 36 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในคำถามที่ 3 ในวันใดคนไข้รายนี้มีอุณหภูมิสูงสุดและสูงกี่องศาเซลเซียสคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ในวันจันทร์นะคะ คนไข้รายนี้มีอุณหภูมิสูงสุด นั่นก็คือ 39 องศาเซลเซียสค่ะ และในคำถามสุดท้ายนะคะ คนไข้รายนี้มีอุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดต่างกันกี่องศาเซลเซียส เด็กๆก็ไปดูกราฟเส้นใช่ไหมคะว่า อุณหภูมิสูงสุดนั่นก็คือวันจันทร์ 39 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดนั่นก็คือวันเสาร์ 36 องศาเซลเซียส เด็กๆนำอุณหภูมิทั้ง 2 วันมาลบกัน นั่นก็คือนำ 39 ไปลบกับ 36 ผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็คือคนไข้รายนี้มีอุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดต่างกัน 3 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ จากการที่ครูหนูได้นำเสนอในเรื่อง กราฟเส้นนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้จุดและส่วนของเส้นตรงที่ลากเชื่อมจุด ซึ่งจุดแต่ละจุดจะบอกจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ กราฟเส้นนะคะ เราจะนิยมใช้แสดงข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องตามลำดับก่อนหลังของเวลา การอ่านกราฟเส้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็อ่านตามสิ่งที่นำเสนอ สิ่งที่ครูหนูจะเน้นย้ำคือให้เด็กๆมีความรอบคอบนะคะ และคิดวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถาม และอ่านข้อมูลในกราฟเส้นให้ละเอียดและนำมาตอบนะคะ จะได้ถูกต้องตามหลักการทางคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้ครูหนูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆคงจะเข้าใจในเรื่องการอ่านกราฟเส้นได้เป็นอย่างดีนะคะ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้ครูหนูขอลาเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ